สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Klangjai Songsilawat นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจและปัญหาที่มาของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ คือ เนื่องจากช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ เกิดกรณีการลืมเด็กไว้ในรถเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หากย้อนหลังสถิติ เก้า ปี เกิดกรณีการลืมเด็กไว้ในรถแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหตุการณ์ค่ะ และใน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหตุการณ์นี้ มีเด็กเสียชีวิตแล้วสูงถึง เจ็ด รายค่ะ ซึ่งเด็กทั้ง เจ็ด รายนี้นะคะ ถูกทิ้งไว้บนรถนานเกินกว่า หก ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของเด็กที่นั่งอยู่บนรถ จึงได้ดำเนินการศึกษาค้นคว้าเพื่อประดิษฐ์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถ โดยได้ประดิษฐ์เครื่องส่งสัญญาณเตือนภัย ป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถด้วยระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ค่ะ โดยดิฉันนะคะ ได้มีการวางแผนจัดการดำเนินงานของดิฉัน โดยประดิษฐ์เครื่องส่งสัญญาณเตือนภัย ป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถด้วยระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ค่ะ โดยถ้าเครื่องส่งสัญญาณเตือนภัย ป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถด้วยระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี มีประสิทธิภาพ ดังนั้นจะช่วยให้ผู้ปกครองหรือคนขับรถรับส่งค่ะ ไม่ลืมว่ายังมีเด็กที่ติดอยู่ในรถค่ะ ดิฉันนะคะ ได้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ แผงควบคุม กล่องสแกนแท็ก ไซเรน สายไฟ แท็ก บอร์ด อาร์ เอฟ ไอ ดี บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง และคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยได้ทำการประกอบโครงสร้างเครื่องส่งสัญญาณเตือนภัย ป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถ โดยแยกชิ้นส่วนระบบสายไฟและบอร์ดค่ะ แล้วต่อวงจรเขียนโปรแกรม Arduino ค่ะ ต่ออุปกรณ์และอัปโหลดโค้ดตัวอย่างลงในบอร์ด Arduino หลังจากนั้นนะคะจะหาแท็กและบอร์ดค่ะ แล้วก็จะนำไปเขียนลงในโปรแกรมค่ะ ค่ะ และผลที่คาดว่าจะได้รับจากสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ชิ้นนี้นะคะ คือสามารถแก้ไขและป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะหากมีเด็กที่ติดอยู่ในรถนะคะ ตัวเซ็นเซอร์จะรับสัญญาณจากตัวแท็กที่ติดอยู่กับตัวเด็ก หลังจากนั้นวงจรก็จะเริ่มทำการประมวลผล และส่งเสียงสัญญาณไซเรนดังขึ้น และข้อความแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะค่ะ และการสรุปสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ คือเครื่องส่งสัญญาณเตือนภัย ป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถด้วยระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี มีประสิทธิภาพ และสามารถส่งเสียงสัญญาณไซเรนแจ้งเตือนดังขึ้น และข้อความแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ช่วยเตือนให้ผู้ปกครองหรือคนขับรถรับส่ง ไม่ลืมว่ายังมีเด็กที่ติดอยู่ในรถ ส่งผลให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตของเด็ก และไม่เพิ่มจำนวนประชากรเด็กที่ติดอยู่ในรถเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ วิทยาศาสตร์สร้างชาติให้ก้าวไกล วิทยาศาสตร์สร้างไทยให้ก้าวหน้า วิทยาศาสตร์สร้างความรู้คู่ปัญญา วิทยาศาสตร์พัฒนาคุณค่าคน ดิฉันขอจบการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ